ครับผมก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์กราฟกันในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับผมก็หลังจากที่ผมวิเคราะห์กราฟ bitcoin นะครับไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่า ในช่วงที่ bitcoin อยู่ในโซนนี้นะครับเพื่อนๆโซนประมาณนี้ โซนนี้โซนนี้โซนนี้ bitcoin อยู่ประมาณโซน 42,000 นะครับซึ่งผมก็ทำการเปิด position ส่วนตัวไปด้วยนะครับ แล้วก็ run ขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนะครับตอนนี้ของผมก็ได้ทำการ TP ไปเรียบร้อยในโซนนี้นะครับผมก็ position ว่างนะครับสำหรับ bitcoin นะครับเมื่อวานนี้ก็มีการ short ที่ยอดลงมาเล็กน้อยนะครับแล้วก็เริ่มมีสัญญาณการยืนได้ยืนไหวนะครับผมก็ TP ไปอีก 100% นะครับผมก็ ปิดไม้เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ ไม่มี position ของ BTC อยู่นะครับผมก็หลังจากที่เราได้วิเคราะห์กันในคลิปที่แล้วนะครับจากโซนนี้นะครับก็หลายๆท่านก็มีการมองว่าอาจจะเป็นขา correction นะครับ อาจจะเป็นลงแบบลงมา A B C นะครับ ส่วนตัวผมแล้วก็มองว่ามีโอกาสที่จะผ่านได้นะครับเพราะว่าในช่วง นั้นนะครับ indicator นะครับแต่ละตัวมันก็ <coughs> เนี่ยครับ ในช่วงโซนที่ผมวิเคราะห์ไปนะครับมันก็อยู่ในช่วงที่ว่า indicator อยู่ในโซนล่างนะครับผมก็ Sto ก็อยู่ต่ำนะครับผมก็ยังมีช่องว่างในการปั๊มขึ้นมานะครับก็เลยทำการ เปิด position ฝั่งขา long นะครับก็ run ขึ้นมาจนถึงยอดนี้นะครับก็เริ่ม TP ไปเรียบร้อยนะครับผมก็หวานเจี๊ยบกันไปเลยนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ตามกันเข้ามานะครับก็น่าจะได้ประโยชน์อะไรจากคลิปที่แล้วไปพอสมควรนะครับซึ่งคลิปที่แล้วนะครับที่ผมวิเคราะห์ไปมันเป็นภาพใหญ่นะครับที่ผมให้เพื่อนๆดูก็คือภาพใหญ่เป็นการขึ้น นะครับ ในส่วนของ time frame สัปดาห์นะครับ เส้นสีเหลืองนะครับก็เป็นการขึ้น3นะครับตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะปลายสถานะแล้วนะครับผมก็เตรียมตัวจะลง wave 4แล้วนะครับสำหรับเส้นนี้นะครับเพื่อนๆก็เตรียมตัวจะลง wave 4แล้วนะครับส่วนที่เราแกะกันนั้นก็คือกราฟ day นะครับ กราฟ day นะครับจากโซนที่ผม เปิดสถานะไปนะครับ ก็ Stochastic ก็ขึ้นมาจนถึงจุดบนสุดแล้วนะครับเพื่อนๆเป็นจุดนี้ครับขึ้นมาได้สักพักหนึ่งแล้วแล้วก็มีการปั๊มขึ้นมานะครับเป็น wave 5อย่างที่เราได้มองเอาไว้ นะครับ ก็เบรกขึ้นมาได้นะครับผม ก็ถือว่าเป็นการทำ wave 5โดยสมบูรณ์แล้วนะครับส่วนจะกลับตัวตอนไหนนั้นก็จะเข้ามาเจาะดูในภาพที่เล็กลงมาอีกนะครับมาดูในภาพ ในส่วนของภาพ4ชั่วโมงนะครับผมก็จะเจาะในโซนนี้นะครับตั้งแต่โซนนี้โซนประมาณ 38,000 นะครับจากโซน 38,000 38,800นะครับขึ้นมาถึงตรงยอดปัจจุบันเลยที่ไฮปัจจุบันนะครับผมมาดูในภาพ4ชั่วโมง จากโซน 38,000นะครับก็คือเส้นสีเขียวนะครับเส้นนี้นะครับ wave 4ขึ้นมา wave 5นะครับก็จะจบ wave 5หรือยังนะครับก็มาดูการวิ่งของมันนะครับตรงเส้นสีขาวปะนะครับเริ่มจากจุดนี้นะครับผมที่ผมมองนะครับก็คือ wave 5ของเขาจาก wave 4ขึ้น wave 5นะครับก็คือการขึ้น1ครับเดี๋ยวผมวาดให้ดูนะครับแป๊บนึง โอเค จากตรงนี้นะครับ ขึ้น1นะครับ ลง2นะครับ ลง2ที่โซนนี้นะครับผม แล้วก็มีซิกแซกนะครับ แล้วก็ ขึ้น3นะครับ ที่โซนนี้นะครับ ประมาณนี้ ขึ้น5เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว ขยายเล็กน้อย เส้นนี้ขอเปลี่ยนสีสักหน่อย นะครับ เอาเป็นสีชมพู แล้วกันนะครับ ในส่วนของ3 4ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ในส่วนของเว็บ3อาจจะคลาดเคลื่อนเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆเว็บ3ลง4นะครับ ตรงนี้ก็ลงมาไม่เยอะนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการขึ้น5นะครับเพื่อนๆ ซึ่งมุมมองของผมในการขึ้น5นะครับ คาดว่าจะมาจบที่บริเวณ554นะครับ ก็มี3โซนที่ผมมองไว้นะครับ ก็คือโซน โซน537นะครับ แล้วก็โซน543แล้วก็โซน544นะครับ ที่ผมมองไว้ว่าน่าจะมีการติดนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นโซนที่ผมมองไว้นะครับ ก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะครับ ในภาพ ย่อยลงมาใน time frame 4 ชั่วโมง นะครับผม ก็มีการขึ้นมาประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆ ก็เป็น wave ก็เป็น wave 1นะครับ ลง2แล้วก็ขึ้น3มายาวๆเลย แล้วก็ลง4นะครับ อาจจะดูเหมือนสั้นนะครับ แต่ถ้าเราวัดจาก Fibo แล้วนะครับ เขาลงมาแตะเส้น Fibo พอดีนะครับ23.8 นะครับ เขาลงมาแตะพอดีนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเป็น wave ที่อาจจะดูสมบูรณ์อยู่พอสมควรนะครับ แล้วต่อไปก็คือการขึ้น5ใน wave ในภาพย่อยนะครับ ในการขึ้น 5 ตัวนี้อีกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะใน time frame เล็กๆ ลงไปถึง time frame 15 นาทีในส่วนของกลุ่มนี้นะครับผม ว่ามันไปถึง wave ไหนแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ เป็นสาย day trade นะครับหรือว่าเป็นสายซิ่งสายสั้นนะครับ ก็ อาจจะเอาตรงนี้ไปวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับ ประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆได้นะครับผม ก็ตอนนี้ในส่วน Sto 4 ชั่วโมงนะครับ ก็เตรียมแงะขึ้นแล้วนะครับผมจากจุดนี้นะครับ ก็น่าจะมีการหลังจากที่มีการ sideway มาสักระยะหนึ่งนะครับ ก็อาจจะมีการแงะขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นการขึ้น 5 ในส่วนของ time frame 15 นาทีนะครับ แล้วก็จบในโซนเหลืองที่เราเล็งเอาไว้ก็เป็นได้นะครับ จะถูกหรือไม่นะครับ เดี๋ยวก็รอให้กราฟมาเฉลยนะครับ ว่าจะประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปแกะในส่วนของ15 นาทีนะครับ ผมขอลบตัวนี้ออกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ เราวิเคราะห์กันไปใน time frame 4 ชั่วโมงเนาะเอาออกก่อนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเจาะเข้าไปดูกันในโซนนี้นะครับ แคบเข้ามาอีกนะครับ จากโซนนี้ นะครับ ไปถึงโซนนี้นะครับ โซนปัจจุบันเลยนะครับ ดูว่าภาพเล็กๆเนี่ยมันไปถึง wave ไหนและมันจะไปยังไงต่อนะครับผม ดูในส่วนของลองดู1ชั่วโมงก่อนนะครับ1ชั่วโมงก็ ค่อนข้างที่จะ ชัดเจนอยู่นะครับ1ชั่วโมงก็โอเคพอได้ นี่การวิ่งจากจุดนี้นะครับ เป็นการ wave 5ในส่วนของ4ชั่วโมงนะครับก็มีการขึ้น1ลง2นะครับแล้วก็ขึ้น3นะครับแล้วก็ลงซิกแซกมาลง4นะครับตอนนี้ก็เป็นการ sideway ที่จะขึ้น5นะครับผมตอนนี้ก็คือการ sideway ในส่วนของกลุ่มก้อนเนี้ย ก็น่าจะเป็นการ sideway ลง4นะครับผม อาจจะมีการลงมาได้ต่ำสุดถึง ประมาณ 5,100 นะครับที่ผมมองนะครับอาจจะเป็นการ sideway ในโซนกรอบนี้แล้วก็ขึ้น5ไปเพื่อจบ wave นะครับผม มาดูในส่วน15นาทีเลยดีกว่า15นาทีจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเป็นในรูปแบบไหนอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยววาด ลักษณะ1 2 3 4 5ให้ดูนะครับ wave ของเขานะครับก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยววาดให้เป๊ะๆนิดนึงนะครับ โอเค1นะครับลงมา2นะครับ แล้วก็ขึ้น3นะครับที่จุดนี้นะครับ แล้วก็เป็นการลง4นะครับ ในโซนนี้นะครับผม เอาสมมุติว่าเป็นตรงนี้นะครับ เอาว่าเป็นตรงนี้4แล้วก็จะเป็นการซิกแซกไปเพื่อขึ้นไป5นู่นข้างบน นะครับ เป็นการสะสมพลังนะครับเพื่อรอเวลาที่จะปั๊มขึ้น5ไปในโซนที่เรามองเอาไว้นะครับก็คือโซน537นะครับโซน543และโซน545นะครับก็เป็นแนวที่ผมมองไว้ว่าผมจะเปิด position อีกครั้งหนึ่งในฝั่งขา short นะครับผม ก็ จากการมองนะครับที่ว่า wave 2มา wave 3นะครับว่ามันจะลงมาต่ำได้ขนาดไหนนะครับผมก็ลองวัด Fibo เล่นๆดูนะครับวัดดู Fibo จากจุดนี้ มาจุดยอด wave 3นะครับผม ตอนนี้นะครับในส่วนของ15นาทีนะครับเขาก็ลงมาแตะที่ Fibo 38.2 นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทำการ sideway เพื่อรอดีดตัวนะครับ สิ่งที่ผมมองว่าอาจจะมีการดีดตัวและเบรกขึ้นไปในส่วนบนได้นะครับก็คือ time frame 4 ชั่วโมงครับเพื่อนๆ ในส่วนของ time frame 4 ชั่วโมงมาดูใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ขยายนิดนึง <coughs> เราดูจาก Stochastic RSI นะครับในส่วนของ Sto เนี่ยเวลามันมีการเริ่มตัดขึ้นเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ จากครั้งก่อนนะครับ backtest กลับไปนะครับจากตรงที่มันเริ่มตัดขึ้นนะครับมันมีการพุ่งไปได้ค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรเลยนะครับผมครั้งนี้ก็เช่นกันนะครับ มองย้อนกลับไปในแต่ละครั้งนะครับครั้งนี้ก็เช่นกันนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆว่า4ชั่วโมงมีผลค่อนข้างมากนะครับในส่วนของ Sto time frame 4ชั่วโมงนะครับก็อาจจะเป็นตัวที่ผมใช้ทำกำไรอยู่ประจำนะครับส่วนในภาพเล็กๆในภาพ15นาทีนะครับที่ผมชอบเข้ามาแกะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่ผม เอาไว้หาจุดเข้านะครับเป็นจังหวะเข้าของผมที่ผมใช้นะครับเพื่อนๆก็หวังว่าเพื่อนๆจะเอาจุดนี้ไปใช้ในการประยุกต์ใช้สำหรับการเทรดของเพื่อนๆได้นะครับ ก็ มุมมองของผมนะครับก็คือรอเปิด position ฝั่งขา short ในเร็วๆนี้นะครับผม ตอนนี้ก็รอจังหวะนะครับเขาก็อาจจะมีการ sideway นะครับ sideway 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 นะครับเป็น wave 4นะครับผม sideway เป็น wave 4หรืออาจจะมีการลงมา ที่จุด ล่างนี้นะครับลงมา test อีกสักรอบและขึ้นนะครับแต่ในส่วนมุมมองของผมแล้วดูจาก Sto แล้วนะครับน่าจะ คงไม่น่า test ในจุด low นะครับอาจจะเป็นการขึ้นไปเลย เพราะว่า ในการขึ้นครั้งนี้นะครับอาจจะมีการย่อตัวลงมาค่อนข้างลึกนะครับ จึงไม่จำเป็นต้องเช็ค low นี้นะครับอาจจะเป็นการขึ้นไปก่อนนะครับแล้วก็มีการย่อตัวลงมานะครับเพื่อทำลาย position ฝั่งขา long ในโซนนี้ต่อไปก็ได้นะครับผม ก็ลองเอาไปพิจารณาปรับใช้ดูนะครับผมเพื่อนๆที่ มีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเพื่อนๆมุมมองของผมในภาพย่อยก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนตัวผมแล้ว ผมจะมองใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับเป็นหลักในการเล่นเพราะมันค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรนะครับผม หรือสาย day trade นะครับต้องการจุดนี้นะครับก็ลองพิจารณาดูใน time frame 15 นาทีนะครับเพราะมี 4 ชั่วโมงนะครับช่วยหนุนนะครับ RSI ก็ยังไม่สุดนะครับก็ยังมีโอกาสขึ้นต่อได้นะครับส่วน Stochastic RSI นั้นก็เตรียมพร้อมที่จะทำการกลับตัวอย่างที่ผมบอกเอาไว้แล้วนะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายนะครับเพื่อนๆแล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกันในกลุ่ม Line Open Chat ได้นะครับเพื่อนๆก็ผมก็ให้มุมมองต่างๆเอาไว้นะครับผมอันนี้ก็เป็น position ที่ปิดไปล่าสุดนะครับเป็นระยะสั้นๆนะครับแล้วก็ position ที่ผมไล่ run trend มาตั้งแต่ครั้งก่อนนะครับผมก็จะมาบอกหลายๆ มุมมองนะครับเอาไว้ในกลุ่มLine Open Chat นี้เอาไว้นะครับเพื่อนๆก็ลองเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบาย